มาสวัสดีเจ้าครับ เมื่อคืนไม่ได้นอนว่ะ ก็ยิงยาวเลย ไหนๆก็ไม่ได้นอนแล้ว นั่งเขียนเว็บ โปรไฟล์ตัวเองอัปเดตซะหน่อย ปีนี้ 2023 แล้วยังไม่ คือปีที่แล้วไม่ได้อัปเดตอะไรด้วย ก็เลยเอาซะหน่อย เอาซะหน่อย อัปเดตเรซูเม่นู่นนี่นั่น เผื่อว่าสมัครงานใหม่อะนะ เผื่อว่านะ เผื่อว่า ก็ไม่รู้ ดูไปก่อน แล้วก็ไอตัวงานเมื่อคืนที่ทำไอตัวอะไรวะ tracking status ก็เดี๋ยวรอวันนี้ รอดูว่าเขาจะปรับ UI อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวรอประชุมก่อน 9 โมงมั้งตอนนี้เพิ่ง 8 โมง จะลงไปกินข้าวร้านป้าดีหรือต้มมาม่าดีวะ จริงๆตั้งแต่เมื่อคืนน่ะที่นอนไม่หลับอยากกินมาม่านะ แต่ว่ากูไม่อยากกินเวลาที่ปกติกูหลับอ่ะ เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้แบบการทำงานของระบบอาหารอ่ะมันผิดปกติ หมายถึงแบบ feel แบบ เฮ้ยทำไมอยู่ๆมาได้อาหารช่วงนี้อาจจะเป็นกรดไหลย้อนขึ้นมา หรือเฮ้ยทำไมได้อาหารช่วงนี้ แสดงว่าพรุ่งนี้กูจะได้อีกอะดิอะไรเงี้ย ถ้าสมมติระบบมันคิดอย่างนั้นนะกูก็อาจจะจ้อย แต่ว่าถ้าทำมาม่าก็ไม่รู้อะนอกจากผัดมาม่าก็จะมี ต้มมาม่ากับไข่ อันนี้ที่อยากลองทำนะ ก็คือ เอามาม่าเข้าไมโครเวฟใช่ป่ะ ต้มทีนึงก่อน แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไป แล้วก็หมุนให้พอไข่สุกแล้วก็เอาออกมา อันนี้ก็น่าสนใจ แต่ว่าของในตู้เย็นเริ่มหมดแล้ว แครอทไม่มีแล้ว เหลือแต่บรอกโคลีกับเห็ด ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้ถ้ามีจังหวะมีช่วงดีๆที่ได้นอนหลับแล้วตื่นไป แมคโครได้ก็คงจะไปนะ เพราะว่าของที่บ้านก็หมด เดี๋ยวต้องซื้อของเข้าไปให้แม่ด้วย ของกูขาดอะไรบ้างวะ แครอท ข้าวโพด แล้วก็พวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย ซื้อมาซะหน่อย แล้วก็แครอท ข้าวโพด ไข่ ไข่นี่ก็หมดแล้ว ซื้อไข่อีก อยากจะซื้อไข่เป็ดครึ่งนึง ไข่ไก่ครึ่งนึงมาแบบเฉลี่ยถั่วๆใช้อ่ะ คือพวกไข่ดาวอ่ะ กลัวอยากกินไข่เป็ด แต่ว่าถ้าเป็นแบบพวก ไข่เจียวหรือว่าอะไรที่มันประกอบปรุงกับอาหารอย่างอื่นอ่ะ กูชอบใช้ไข่ไก่มากกว่า คือถ้ากินแยกเลย กินแยกล้วนๆอ่ะ ไข่เป็ดนี่ตอบโจทย์ ไข่เป็ดมันอร่อย มันอ่ะนะ แต่แคลอรี่มันก็เยอะกว่า ก็เดี๋ยวค่อยดูกันว่าจะไปซื้ออะไรนะ วันนี้ก็เริ่มต้นวันไกลทั้งอย่างนี้ ถ้ากูนอนเดี๋ยวก็จะบอกกันอีกทีนะ ตกแล้วเว้ย ดีใจว่ะเฮียฝนตกว่ะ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  อากาศเย็น แล้วกูยังไม่ได้นอนด้วยนะไอ้เฮียแม่งยั่วการนอนสุดๆเลย สรุป UI แม่งมีแก้เพียบเลย แต่ตอนนี้ทำไปใกล้เสร็จแล้ว เหลือแค่เปลี่ยนข้อความนิดๆหน่อยๆ ไอตัว logic กูทำไว้ confirm แล้วไง มันค่อนข้างยอดเยี่ยม ก็เลยไม่ได้ต้องแก้อะไร ก็เปลี่ยน UI นิดหน่อย ตัว logic ของไอตัว status bar โอเคเลย จะนอนก่อนดีป่าวะหรือว่าไง ตอนเนี้ยมันติดอยู่นิดนึงตรงที่มันย้ายไม่ได้ <laughs> ย้ายข้อความไม่ได้เดี๋ยวหาวิธีก่อน ถ้าตันมากๆแล้วกูง่วงขึ้นมากูจะไปนอนโอเคนะ เหี้ยบรรยากาศแม่งน่านอนชิบหายเลย อุ้ยฝนตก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 เหี้ยกูดีใจเหมือนอยู่ใน Stardew แล้วฝนตกแต่ได้ไม่ต้องรดน้ำไอ้เหี้ย <laughs> ดีใจจัดๆไป ตากูปือปะวะ <laughs> น่าจะตาปือไป
กูตื่นอีกทีก็6 โมงเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยยาวเลยหลับยาวมากโอ้ยแล้วแต่กูแบบคุยงานตอนกลางวันไปเสร็จปรับดีไซน์แป๊บนึงอ่ะพอเสร็จแล้วกูหลับบุ้งยาวไปเลยเหี้ยแล้วคืนนี้กูจะนอนไหมเนี่ยกูไม่รู้ตัวเองเลยเหี้ยเอ้ยเจ๋งแต่ว่าตอนที่ฝนตกตอนเช้าอ่ะกูรู้สึกว่ามีความกังวลด้วยว่าแบบเหี้ยไฟจะดับปะวะเพราะว่าฟ้าผ่าแรงมากโปงปางโปงปางไม่รู้ว่าไฟจะดับเปล่าแล้วกูนั่งทำงานไปด้วยเหี้ยทำไปกลัวไปแต่ว่าโอเคแหละงานเกือบเสร็จแล้วเหลือทำปรับ F10 โมบายนะ เหลือแค่หน้านั้นโอ้ยเหนื่อยนอนเหนื่อยตื่นมากูยังเพลียๆเลย ข้าวไม่ได้กินเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ลงไปทำงานก่อนบ้างานที่ไป
กูกำลังจะลงไปเอาข้าวนะแล้วก็ทำงานได้เรียบร้อยแล้วแต่ว่ามีนิดๆหน่อยๆมีเหมือนกูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหี้ยขอปรับอีกหน่อยนึงว่ะเหมือนตัวอักษรมันเล็กไปนิดนึงตรงในบนพอตก็เลยแก้ไป แต่ทำไม UWT ไม่เป็นอ๋อน่าจะเอ้ยแต่มันก็ชุดเดียวกันไม่ใช่เหรอกูเหมือนไปเหี้ยช่างแม่งเหอะนั่นแหละงานเสร็จแล้วนี่แล้วกูก็เพิ่งนึกได้ว่าไม่ใช่เพิ่งนึกได้เพลินๆเป็นคนเตือนว่าวันนี้ทั้งวันอะ ตั้งแต่เมื่อคืนเลยด้วยซ้ำอะกูไม่ได้กินข้าวเลยนะคือมันเกือบจะ24 ชั่วโมงแล้วที่กูไม่ได้กินข้าวกูก็ เออว่ะจริงว่ะก็เลยแหละสั่งยำไปกินแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าเยอะก็จะต้มอ่ะถึงแล้วเอาไว้ มาแล้วได้แล้วเนี่ยยำรู้สึกว่าน้อยไปหน่อยเดี๋ยวไปต้มมาม่าใส่เพราะว่ากูสั่งมาเป็นแบบเป็นกับด้วยไงแล้วก็ไม่ใช่ร้านประจำนะไม่ใช่ร้านน้องเนมแต่ว่าอันนี้เป็นร้านแบบอยู่ใกล้ๆหอ สั่งก็มันค่าส่งฟรีก็เลยเอาซะหน่อยราคามันก็ไม่แพง30 กว่าบาทโคตรถูกอ่ะ30 กว่าบาท2ถุง โคตรสุดยอดรวมกันแล้วก็70 บาท ยอดเยี่ยมเป็นราคาที่ดีแล้วก็เติมมาม่าเข้าไปสัก10 บาทก็ยอดเยี่ยมละ เดี๋ยวขึ้นไปดีพอแก่นิดหน่อยก็เสร็จแล้วนี่ เฮ้ยถึงแล้ว
โอเคขึ้นมากินยำเสร็จเรียบร้อยแก้งานไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งเพลินเข้านอนไปแล้วเรียบร้อยวันนี้ทำทุกอย่างเรียบร้อยดีใจที่ฝนตกแล้วก็อากาศเย็นสบายมากวันนี้เดี๋ยวกูจะไปอาบน้ำนอนแล้วก็ deploy งานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวไปตัดพรุ่งนี้มั้งหรือว่าตัดวันนี้ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนโอเคเจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวเองนะ เพราะว่านั่นแหละไม่ได้นอน เจอกันพรุ่งนี้ครับ